เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วทุกคนล่าสุดจิตด,ดีกับสรยุทธก็มาจ้าอืมเขาเคยทำงานร่วมกันหรอสองคนเนี้ยถ้าเลยเนาะอยากให้เขาเป็นจิตด,ดีสรุปตัวเองก็ต้องได้เป็นยอมเขาไม่ยอมเป็นตัวเองก็เป็นเองซะเลยแม่อลิสใดๆแล้วแสบแกงน้อง เสพมากแกงน้องคือแบบว่านี่ยแหละทุกคนคือเอ็นดูไปคนโก้ก็จะให้เพื่อนทำไอ้เพื่อนก็แบบมีดุด้วยนะมีดุด้วยนะแต่ก็ยอมเขาคือแบบคนโก้ก็แบบว่าจะให้เขาทำพอเขาไอ้นี่พอเขาขึ้นเสียงให้หน่อยก็แบบ เปลี่ยนทันทีทุกคนกลัวอะไรคนก็กลัวอะไรขึงขังดิเราแมนเราแมนเราเป็นผู้ชายกลัวอะไรแค่บอกว่าไม่เป็นเนี่ยก็คือแบบเปลี่ยนทันทีจ้ะรู้ตัวงงมากรู้ตัวพอแค่เพื่อนเอ่ยปากนี่แบบนั่นแหละตามนั้นทุกคนต่อเนี่ยก็ โอวาซาแม่ห้างรามดาอีเล่ตีีเดอสมบัติน้นมคืสิ่งที่เดก้องการพ่อขึ้จิกจอจิกจ้อจิกจ้อจ๊อจเอ้จิกจอจิกจ้อจิกจจ้อจ๊อจ้อจ้อจ้อจเจะเปไบ้างับคุณครูเมื่อกี้ปกติครูต้องอะต้องจับบ้านต้องโดนจับวัยนัง ต้องจับตรงตรงมันตุดอ่าตรงมันตุดเมื่อกี้คุณครูไปจับตรงไหนเขาครับมันเป็นโดนไข่มันผิดมันก็เลยมันไม่รู้เลยอ้อแล้วคุณครูผ่าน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 น่านนานนานผลาดผ่นผานผานผานผ่นนผานสอนานผอนานผองนนผ่านาาาไม่ต้องสอนครับเาาานนนาาน่นา่น่่าดัง อีีเดอสำคัญตั้งนี่สิ่งดีๆตกับพ่อลองนำเขาหนึ่งสองสามคำเออโอวาสาวไม่ห่างดังนี้ด่าอีเดอสำคัญนั่นเองคือสิ่งดีๆต้องการพ่อให้ถูกจับจับจับเดี๋ยวผมผมร้องถูกใช่ไหมถูกครับเพราะว่าให้ผมร้องนำกองครับผมก็ร้องนำไปก่อนเลยมึงเป็นคนซื่อมากเลยนะ ให้ร้องยังไงครับจบซะบอกเขาจบซะร้องยังไม่ได้เต้นไงร้องไปกับดนตรีไม่เช่นนำไปก่อนร้องนำให้เขาขึ้นามเอ๊บเจ็บเอต้องไปครูต้องไปครูสอนเต้นนะครูคูคำเอ่ยภาสาแม่ห้างไมสอนร้อง ต้องถามกรรมการถามกรรมการไม่เดีวน้องมาหน้าสอนตรงไหนเนี่ยครับต้องถามกรรมการก่อนได้ไหมกรรมการนาทีครับเอลดีไหมครับเอลดีไหมครับน้องไม่อยากเต้นเต้นเต้นเยอะเดี๋ยวดันดันส่งเอวดีไหมครับกรรมการเอลดีไหมครับเมื่อกี้บังคับคุณนุงธนาดลครับคุณลองสัมภาษณ์ดูว่าความรู้สึก ของน้องนาทีที่เอาคุณจิตดีไหมคุณจิตดีมั้ยนะพดเดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นจิตดีคุณต้องตอบต้องตอบตามความจริงน่ะไปตายแล้วพี่ชายฉันนะคุณห้ากเอาความจริงมาพูดเล่นนะอไปตายแล้วฉันจิตดีเองพี่สารยุทธที่สารยุทธถ้าเี็สารยุทธพี่สารยุทธนำไปเลยเดี๋ยวจิตดีตามเลยค่ะไม่ดีครับพี่สรยุทธนี่เรื่องเล่าเช้าหนอกนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจิดีมาสัมภาษณ์เอาพี่สัมภาษณ์เดี๋ยวจีดีตรงนี้ค่ะน้องจิดีลองสัมภาษณ์ค่ะน้องนาทีซิว่าวันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกที่ได้รู้จักน้องสาวถามเองเถอะถ้าพูดแบบนั้นอะอ่ะดีๆถามถามว่าไงนะเอ้าเอามัถามความรู้สึกความรู้สึกที่เขาได้รู้จักกับน้องสาวอ่ะได้ยินแล้วไหมตอบเอ้าไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินเออเขา